สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมา reaction กับซีรีส์วายเรื่องทฤษฎีจีบเธอแต่เป็นทฤษฎีจีบเธอที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับนิเทศแล้วเราอะเรียนจบนิเทศมาเราจะมาแบบดูดีกว่าว่ามันมีช็อตไหนบางมุมไหนซึ่งช็อตนี้นะคะเป็นช็อตที่เพื่อนๆนะคะเคยส่งมาให้ดู แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกับฉากนี้นิดนึงแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะลองมา reaction อีกครั้งหนึ่งคือกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งมาวิเคราะห์ในแบบว่า เด็กเรียนนิเทศมา react ซีรีส์นิเทศว่ามันเป็นยังไงนี่เราคัดมาแค่บางช็อตเท่านั้นใน EP 2
ไฟเสียง ambient ในป่าฉากตอนคืนไม่มีว่ะ
กูว่าแล้ว ไอ้ค่ายต้องลืมเปิดไมค์บูมตอนอัดแน่ ก็เหี้ยละกูเปิดตลอด
โอเค ตอนนี้ฉากนี้ก็คือ ค่ายเนี่ยลืมเปิด ambient ambient ก็คือเสียงรอบนอกนะคะเราต้องใช้ไมค์บูมเท่านั้นเราถึงจะได้ ambient เนาะ ซึ่งฉากนี้เนี่ยค่ายลืมกดอัด ค่ายไม่รอบคอบหรือเปล่า เป็น sound ต้องเช็คนะคะว่า report ครบไหม
เฮ้ย หูฟังแม่งเป็นไรวะ เสียงแม่งอู้อี้เหมือนจะพังเลยอะ ไหน อืม พังจริงว่ะ เออ อืม
<laughs> ซาวพัง เธอการที่หูฟังมันอู้อี้ใช่ปะมันเป็นเรื่องปกติของเด็กนิเทศทำถึงเพราะอะไรเพราะว่าใช้อุปกรณ์ในมหาลัยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ออกตังค์ซื้อเองนะ เจอแบบนี้ทุกคน อันนี้เขากำลังบอกเป็นในๆนะคะว่า ช็อตนี้เนี่ยทางมหาลัยควรเพิ่มเงินเพื่อที่จะไปซื้อหูฟังในการใช้ไมค์บูมค่ะ เฮ้ย
Ambient ริมน้ำ take หนึ่ง ทำไมอ่ะ พังเหรอ กูอยากให้มึงฟังด้วย
ใครหยุดหนูกด sound speed แล้วลูก หนูกด sound speed แล้ว ช็อตต่อไปนี้หนูคือห้ามพูดเลยห้ามหายใจเลยยิ่งดี ไม่ได้ sound speed แล้วมาให้เพื่อนฟังหนูเป็นซาวไม่ได้ลูกอ้าวเหี้ย ใคร บุษาเราไม่ได้เราจบมาแล้ว ไม่เป็นไร เราไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับค่าย คืออย่างนี้ทุกคนคือเวลา sound อ่ะมัน speed ไปแล้วใช่ปะสมมติว่าอ่ะพุ่มกับสั่งว่า sound speed กล้อง speed ทุกอย่างจะต้องเงียบถ้าใช้ซาวไม่ว่าจะเป็น เสียง หายใจเราก็ต้องหายใจให้แบบเบาที่สุดแต่อันนี้คือค่ายยื่นหูฟัง ให้เติร์ด โอ้ยมันไม่โรแมนติกถ้าเอาจริงๆเธอโดนหักคะแนนแน่นอนแล้วตัดต่อก็จะมาด่าเธอยายโบนก็จะมาด่าเธออีกว่าทำไมกูให้ไปเก็บเสียง ambient แล้วทำไมต้องมีเสียงมึงมาคือเสียงไมค์มันจะชัดมากทุกคนไม่ว่า you จะหายใจเบาหายใจแรงมันจะเก็บหมดยิ่งเป็นไมค์บูมด้วย ตาย จะพูดติดไหม
กูแม่ง โคตรชอบฟังเสียงธรรมชาติเลยว่ะ พอฟัง
ค่ายลูก พูดไม่ได้อีจังหวะ ค่ายพี่พูดอีกทีลูกในฐานะที่พี่เป็นรุ่นพี่นิเทศ ค่ายหนู sound speed แล้วหนูพูดไม่ได้ ไม่ว่าจะพูดดังพูดไม่ได้ แล้วบนใช้อะไรตัดอะแล้วคนตัดต่อมาด่ามึงอีกนะคะค่ายนี่พี่เตือนแล้วนะ คนตัดต่อ เครียดแล้วต้องตัดเสียงมึงตัดเสียงยังไงตัดเสียงมึงไม่ได้เขามือเก็บเสียงจิ้งหรีดไม่ได้มาเก็บเสียงแกไอ้ค่ายตายอย่างนี้ตายแน่นอน โบนคนตัดต่อ เครียดแล้ว โอ้ย
แล้วรู้สึกจิตใจแม่งโคตรสงบเลย วิวที่นี่แม่งก็ดี ถ้ากูจะขอใครสักคนเป็นแฟนนะ แม่งต้องบรรยากาศแบบนี้แหละ
ไปขอที่อื่น เนี่ยพูดอันเนี้ย ตัดต่อได้ยินหมดนะ ว่ายูอ่ะไม่ได้แบบ ไม่ตั้งใจอัดเสียง ambient ให้อ่ะเฮ้ย what ค่ายคือหนูจะอยากขอเป็นแฟนริมน้ำได้ลูกแต่ว่าหนูต้องรอให้กดแบบโอเค กดปิดแล้วกดปิด sound แล้ว you ถึงจะพูดได้โอเคปะไม่ค่าย ตัดต่อว่าหนูพี่ ถ้าตัดต่อมาว่าหนูเนี่ย พี่จะไม่ช่วยนะ
มึงว่าไหม
นั่นถามเติร์ดอีก
ไอ้ค่าย กูมีอะไรจะบอกอะ ว่าไง คือกู ชอบ ชอบบรรยากาศแบบนี้เหมือนกัน
เราต้องเก็บอารมณ์มันคือละครมันคือซีรีส์สการตาเธอก็เคยทำมาก่อนเธอต้องเข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ <laughs> คือช็อตเนี้ยมันเป็นช็อตที่โอเคโรแมนติกมาก แต่หนูกำลังทำงานกลุ่มลูกหนูกำลังทำงานกลุ่มคนทุกคนกำลังรอเธอเอา sound เสียง ambient จิ้งหรีดไปให้ แล้วหนูทำอะไรหนูคือบอกว่าถ้าฉันมีแฟนฉันจะพาเธอมาที่ริมน้ำนี้โดยการเก็บเสียงจิ้งหรีดแต่หนูพูดใส่ไมค์ สุดยอดไปเลยค่าย ใครอยากให้ react ต่อ บอกได้ เจอกันยายค่าย ยายเติร์ดก็พูดด้วยนะประเด็นคือโกรธที่สุดคือยายเติร์ดไปพูดกับยายเติร์ดยังพูดตอบยายค่ายเธอ ผู้กำกับต้องรู้เรื่องแล้วนะคะว่าพูดไม่ได้ ตาย โอ้ย หนูกดเทคแล้วด้วยพี่จะทำยังไงดีพี่จะแก้เสียงเทปนี้ยังไงดี โอ้ยเครียด